เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับก็อยู่กับ Minecraft สอนสร้างบ้าน นั่นเองนะครับนะคลิปนี้ผมก็จะมาสอนสร้างบ้านโมเดิร์นหลังนี้เลยนะครับนะ อ่าก็จะเป็นบ้านโมเดิร์นไม้นะครับ เอ๊ะบัดโธคลิปนี้เป็นบ้านโมเดิร์นไม้นะครับผมนะ แม่เป็นไม้ทั้งหลังเลยนะครับเป็นไง เออหลังเล็กๆน่ารักน่ารักสร้างง่ายๆนะครับนะอ่าและก่อนจะไปรับชมการสอนสร้างบ้านนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมด้วยนะครับนะอ่ะ เราก็ไปเริ่มสร้างกันได้เลยนะครับอ่าเราก็มาเริ่มสร้างกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็วางบล็อกไม้ birch แปรรูปไปหกบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เลี้ยวมาด้านนี้อีกสี่บล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เลี้ยวกลับมาด้านนี้อีกสองบล็อกจึ๊บจึ๊บอ่าแล้วตรงนี้ก็ต่อออกมาอีกสี่บล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ตรงนี้เราก็เว้นไว้สองบล็อกนะครับเป็นประตูทางเข้านั่นเองนะครับนะต่อมานะครับเราก็วางขึ้นมาอีกสี่บล็อกนะหนึ่ง สอง สาม สี่อ่า ด้านนี้ก็วางขึ้นมาให้หมดเลยนะครับนะเออวางขึ้นมาอย่าให้เหลือนะจ๊ะจึ๊บ อ่ะตรงนี้ด้วย จึ๊บ แล้วก็มาทุบตรงนี้ออกสองบล็อกนะครับนะอ่าก็เอาไว้เป็นประตูทางเข้าห้องน้ำนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็เว้นมาตรงนี้มาวางตรงนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็วางด้านบนจึ๊บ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 อ่า ตรงนี้เราก็เหลือเอาไว้ใส่กระจกนั่นเองนะครับนี่บัดเธอ นะ อ่ะด้านนี้ก็วางขึ้นมาให้หมดเลยจึ๊บแล้วก็มาวางตรงนี้ โอเคจึ๊บจึ๊บ แล้วก็วางตรงนี้จึ๊บจึ๊บอ่าแล้วก็มาวางด้านบนตรงนี้จึ๊บจึ๊บ อ่าตรงนี้ก็เหลือเอาไว้เป็นประตูทางเข้าบ้านนะครับแล้วก็เอาไว้ใส่กระจกด้วยเนาะอ่าแล้วด้านบนนะครับเราก็ปิดไปให้หมดเลยนะครับนะอ่าวางปิดไปเลยนะจ๊ะจึ๊บจึ๊บแล้วด้านข้างตรงนี้เราก็ต่อออกมาอีกสามบล็อกนะครับนะอ่าด้านนี้ด้วยนะครับ แล้วก็วางปิดตรงนี้ไปจึ๊บอ่ะ แล้วก็วางขึ้นมาอีกสามบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สามโอเคตรงนี้วางขึ้นมา บล็อกเดียวก็พอนะครับนะจึ๊บแล้วก็วางด้านบนตรงนี้จึ๊บ โอเคด้านนี้ก็วางขึ้นมาให้หมดเลยนะครับนะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับแม่ปะโถ บ้านจะหลังเล็กขนาดไหนก็ช่างแต่ยังไงก็ขอให้มีห้องน้ำนะครับเออขาดไม่ได้นะจึ๊บ มาโถเอ้ยเดี๋ยวต่อมาเราก็เอาบล็อกไม้ดำแปรรูปนะวางขึ้นมาห้าบล็อกนะครับนะอ่าวางขึ้นมาให้มันเสมอกับตัวบ้านนะครับผมนะ โอเค อ่าด้านนี้เดี๋ยวนะ เอาวางไม่ตรงนี่หว่าเออบัดโถวางไม่ตรงอีกแล้วอ่า แล้วก็เอาสลับไม้ดำนะครับวางปิดด้านบนอย่างนี้ไปนะครับนะ โอเคแล้วเราก็วางยาวมาเลยนะครับ อ่าวางยาวออกมากี่บล็อกวะเดี๋ยวนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่าหกบล็อกนะครับนะ แม่มีการนับด้วยบัดโท เออ จึ๊บอ่าแล้วก็มาวางด้านล่างอีกชั้นหนึ่งนะครับ นะ จึ๊บอ่าแล้วตรงนี้นะครับเราก็ทุบบล็อกไม้ birch ออกนะแล้วก็ใส่เป็นบล็อกไม้ดำเข้าไปแทนนะครับอ่าอย่างนี้เลยนะครับนะ แล้วก็เอา slab ไม้ดำวางต่อออกมาอีกสี่บล็อกนะครับ เป็นหลังคานั่นเองนะครับนะ เออ จึ๊บ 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 จึ๊บอ่ะ แล้วก็วางด้านล่างอีกชั้นหนึ่ง โอเค แม่ ออกจะน่ารักบ้านหลังนี้เป็นไม้ทั้งหลังนะครับอ่าแล้วด้านนี้นะครับเราก็นับเข้ามาตรงนี้สองบล็อกนะครับมาถึงตรงกลางตรงนี้นะแล้วก็เอาบล็อกไม้ดำแปรรูปนะครับวางขึ้นมาสามบล็อกอย่างนี้นะครับนะอ่าวางตรงกลางนะครับ แล้วก็เอา slab ไม้ดำวางไปรอบๆตรงนี้ เออวางไปรอบๆอ้อมๆมาเลยนะครับนะ จึ๊บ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 อ่าด้านนี้เราก็มาวางตรงนี้นะครับจึ๊บจึ๊บอ่าวางบล็อกแปรรูปไปสองบล็อกนะครับแล้วก็เอา slab วางด้านบนตรงนี้จึ๊บแล้วก็มาวางตรงนี้จึ๊บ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 โอเค แล้วก็เอา slab วางอ้อมๆมาแบบนี้นะครับ อ่า จึ๊บแม่เพิ่มความเป็นโมเดิร์นเข้าไปนะครับนะเออทำไปให้มันดูมีอะไรขึ้นมาหน่อยนะครับไม่งั้นมันจะดูว่างนะครับผมนะอ่าแล้วก็มาปูพื้นด้านในบ้านนะครับนะก็เอาบล็อกไม้ birch แปรรูปนี่แหละครับเออวางปูพื้นไปเลยนะจึ๊บ จึ๊บเมื่อเราปูพื้นเสร็จแล้วนะครับเราก็มาใส่ประตูนะจึ๊บก็ใส่ประตูห้องน้ำเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ประตูทางเข้าบ้านจึ๊บจึ๊บอ่า แล้วก็มาใส่กระจกนะจ๊ะเออ ตามขั้นตอนกันเลยทีเดียวนะ อ่าแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ จึ๊บ แล้วก็กระจกห้องน้ำนะครับจึ๊บ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ จึ๊บอ่าจากนั้นนะครับด้านหน้าเราก็เอาบล็อกหินนะวางออกมาห้าบล็อกนะครับ อ่าสักห้าบล็อกนะครับนะ เป็นทางเดินเข้าบ้านนะครับจึ๊บ อ่าจึ๊บแล้วก็เอาใบไม้นะครับมาวางตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับนะอ่าตรงข้างๆบ้านของเรานะครับเออ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวบ้านของบ้านเรานั่นเองนะครับนะเออเห็นไหมสวยงามนะครับอ่าแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับกับบ้านโมเดิร์นไม้หลังนี้ของเรานะครับนะ แม่เป็นไงเป็นบ้านโมเดิร์นไม้นะครับเออเป็นไม้ทั้งหลังเลยนะครับอ่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว